สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ อ่าวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเกี่ยวนะครับคันใหญ่นะครับ กับทีมงานสุธาคินการช่างนะครับผมมาจากสุพรรณบุรีนะครับผม นี่ครับรถเกี่ยวเขา นะครับทรงจองเหมือนพรกินรีนะครับอันนี้ปี สองพันยี่สิบนะฮะ ขับโดยเสียเต๋านะครับ อ่าตอนนี้เอาเครื่องมือ มาซ่อมรถแมคโครครับนี่ เมื่อวานไปดึงรถแมคโครสายแตกนะครับแมคโครด้วยแมคโครนะครับ นู่นนะครับฮิตาชินะครับสายแตกนะครับ กำลังใส่สายอยู่นะครับ เปิดแป๊บเดียวครับจะเสร็จแล้วครับนี่ ไม่ถึงสิบนาทีแล้วนี่ นี่เจอข้าวล้มด้วย เดี๋ยวรอเครื่องมือครับ นี่ข้าวสวยด้วยนะครับแต่ข้าวล้มนะครับ อ่ะ อ้าวจัดเต็ม ดันหน่อยดันหน่อย นี่ เป็นไงเป็นไง เราเดินแรงมากครับนี่ โอ้แดดร้อนมากครับเนี่ย จะเสร็จแล้วครับนี่ เหลืออีกไม่กี่รอบเอง อ่าเมื่อวานจมนะครับจม ใช้รถแมคโครไปดึงนะครับ อ่า แมคโครก็จมแทนทีนี้แต่รถเกี่ยวขึ้นมาได้นะครับ สำหรับนาที่ลอกใหม่ครับต้องระวังนะครับนาไหนที่ลอกหน้าดินออกนะครับ รถเกี่ยวหมดสิทธิ์ลงนะครับ อ่าบางทีเจ้าของนาไม่บอกนะครับ เรียบร้อยครับลงไปก็เต็มแท็กเลยมิดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหรวดเร็วจ๊วดจ๊าดมากนะครับ กับทีมงานสุธาคินการช่างนะครับผม เสร็จแล้ว แป๊บเดียวนะครับสองไร่อ่ะ ไปแล้วครับ ไปต่อที่หน้างานใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอเทรลเลอร์มารับนะ ตอนนี้เทรลเลอร์กำลังไปส่งอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ อาจจะกลับมาพอดีนะครับเดี๋ยวได้ไป โอ้สายพานหอนอีก เอาข้าวไปเทน่าจะเทกลางถนนนั่นแหละ เรียบร้อยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับคลิปสั้นๆนะครับกับทีมงานสุธาคินนะครับผมสวัสดีครับ